สวัสดีครับ พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ครับผม
ผมกันเนอร์นะครับ รับบทเป็นทันครับ
ผมไนซ์นะครับรับบทเป็นคีนครับ
เล่าเรื่องราวพอสังเขปหน่อยดีกว่า
พอสังเขปประมาณไหน
ประมาณไหนที่เรียกว่าสังเขป
เออ คือจริงๆอ่ะสามารถเล่าทั้งเรื่องได้เลย ไม่ได้เดี๋ยวคนดูจะแบบว่า
ไม่ได้หรอ แต่เราก็อยาก spoil ไง
เออ
เออ
คันปากแล้วอยาก spoil แต่ว่าเล่าก่อนแบบว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ่า อ่ะ
อ่ะ
สั้นๆเลย
ก็คือพระเอกเป็นนักมวย
ใช่แล้ว นายเอกเป็นโปรโมเตอร์ครับสั้น
อันนี้คือสั้นๆ แต่ถ้ายาวขึ้นมาอีกนิดนึงก็ พระเอกเนี่ย เขาเป็นคนที่นิ่งๆ เป็นคนมาดๆเออเขาก็จะเป็นคนที่ผ่านแบบเรื่องราวในอดีตมาค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งนอกแต่ว่าอ่อนใน
ๆเออ
ดังนั้นเนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่จุดหนึ่งที่มันจะมีแค่น้อยคนเท่านั้นที่จะสามารถที่จะทำลายจุดอ่อนตรงนี้ได้ และกำแพงของเขาเนี่ยสูงมาก
อื
เออ
มเออ
และคนข้างๆ คนข้างๆคือคนที่ทลายกำแพงของทัน ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์
เอ้ยคุณทำอะไร
ไม่ดีเลยทำไมต้องไปจับเขา
เออตีเองจับเอง
นี่แหละ เขาก็มาทลายกำแพงผม
เออ
พี่หมดแล้วทำไม เขาก็มาทลายกำแพงผมใช่
ครับ
จนก็ได้เริ่มคุยกันแล้วก็ได้เริ่มแบบว่าคบกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคบหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องไปตามดูเอง
อันนี้คือหมายถึงในเรื่องหรือว่า
หมายถึงในเรื่องครับ
ในเรื่องครับใช
คือบางทีผมก็ค่อน่ข้างที่จะแยกไม่ออกระหว่างชีวิตจริงกับตัวละคร
หรอ
ใช่ใช่เอาที่ไหนเลยที่ไหนเลย
ครับก็ผมนะครับรับบทเป็นคีนครับในเรื่องเป็นโปรโมเตอร์ก็ มาเริ่มจากคีนนะครับเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็เจอปัญหากับชีวิตแล้วเขาก็ต้องหาทางออกจนได้ไปเจอกับทันแล้วก็ เหมือนมันอยู่ด้วยกันนะความสัมพันธ์มันก็เริ่มเติบโต
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้หมายถึง
ทันคีน
หมายถึงตัวละครหมายถึงตัวละคร
ส่งแบบถามแบบถามก่
ใช
ลับจนแบบวอกแวกแล้วเนี่ย
ก็ ความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆครับผมก็ผ่านสังเวียนแต่ละสังเวียนเนี่ย
อืม
เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นน็อกเอาท์ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอคชั่นเนี่ยเป็นหลักเลย
อืม ใช
ก็จะมีการแบบเตะต่อยนะครับผมใช้
่
หมัดใช้ศอกนะครับผมตามแม่ไม้มวยไทย
ใช่แม่ไม้มวยไทย ครับผม
ครับ
อะไรนะเราแบบเรียน
เออ
ต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ย
โหอยู่แล้ว ก็ไปเรียน
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
ทำไมได้ยินนั่น
ผมลากเขาไปเรียนด้วยเพราะว่าผมต้องเรียนคนเดียวไงผมเป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ผมไปเป็นเพื่อนเพราะผมอยากไปดูคุณต่อคุณไม่ได้ชวน
อยากไปให้กำลังใจ
ผมอยากไปให้กำลังใจคุณมากกว่า
ผมอุตส่าห์แก้ตัวให้เรานะ
ไม่ต้องแก้ตัวผมพูดความจริง
โอเคโอเคอ่ะเขาตั้งใจไปแหละวันนั้นอ่ะเออ
เออก็แบบว่าอยากเห็นว่าเวลาเขาเรียนมวยเนี่ยเขาเล่นยังไงบ้างเหนื่อยไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ แล้วเป็นไงครับอยากเรียนต่อยมวยบ้างปะ
เราก็นั่งข้างๆเวทีจบเหมือนเดิมเราจะไปต่อยทำไมเนาะเจ็บ
เออ
ที่แฟนเป็นนักมวย
เราก็ให้เขาปกป้องไม่ใช่เราไปต่อยเองเออใช่
ครับ
คุณกันเนอร์ คอคุณเพชรหรือยังคะ ฉันเห็นคุณหันอยู่ทางเดียวเลยอ่ะ
ไม่เขาเป็นที่พักสายตาของผมไงคือแบบว่า คือบางทีอะถ้าสมมติ ว่าแบบมองไปทางไหนแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันลกสายตาอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็แบบหันมองหน้าเขามันก็เหมือนการพักสายตาของเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ทีมงานคะรบกวนขอ น้องไนท์ให้นักข่าวหน่อยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตกไป
เออ
ถามถึงซีรีส์ในซีรีส์อย่างเมื่อวานเป็นการเปิดตัวซีรีส์เราแล้ว
อืม ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อวาน
โอ้ถือว่าผลตอบรับดีนะเพราะว่า
สนุกมาก
คือเหมือนมีพี่ๆแฟนคลับอะครับผมเขาแบบว่าเอาไปมาเมาส์กันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบเปิดรอบ
อืม
premiere night อะทำไมถึงแบบมีที่นั่งน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะเราไม่คิดว่าจะมีคนสมัครแบบว่ามาดูอะเยอะขนาดนี้เออมีคนลงทะเบียนเยอะขนาดนี้แล้วก็
ใช่ ลงทะเบียนเยอะขนาดนี้
ซึ่งมันถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากอะไรเงี้ยคือถ้าเรารู้ว่าจะมีแฟนคลับแบบว่าลงทะเบียนมาเยอะขนาดเนี้ย
ใช่
ก็พี่โปรดิวเซอร์คงจะขยายโรงให้มันใหญ่กว่านี้อะครับ
ราชมัง
ราชมังเลยเหรอครับ
เออ คือบางคนอ่ะไม่ได้นั่งด้วยซ้ำบางคนคือยืนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่พี่ๆทีมงานก็แบบยืน่ดูกันด้วยใช่เพราะว่าเสียสละให้พี่ๆแฟนคลับนั่ง
ใช อืม ครับ
ว่ารอบหน้าต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ละ
เฮ้ย
อ้าวจะมีหรือเปล่าจะมีหรือเปล่า
มีแน่นอน
มีแน่นอน
หลังจากที่แฟนๆได้เข้าไปแบบร่วมกิจกรรมเมื่อวานกระแสจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับดีนะครับแล้วก็
ครับ
reaction ในโรงหนังอะแบบเฮฮากันมากแบบว่าเออแบบว่าพอเจอซีนนี้อะไรเงี้ยก็แบบ กรี๊ดกร๊าดกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบชื่นใจเนาะแล้วเราเองอะก็กรี๊ดกร๊าดเหมือ่นกัน
ครับ ใช ใช่
ใช่
เราก็เป็นสาววายคนหนึ่ง
เราก็เป็นสาววายคือแฟนคลับฮอปพวกเราก็ฮอปเหมือนกันเฮ้
ครับ ครับเวลา
ย
เวลาที่เห็นตัวเองแสดงเหมือนกับ
เป็นยังไงเวลาที่เห็นตัวเองแสดงเป็นยังไง
เขินนะแต่ว่าพอดูไปดูมาเอ้ย
เขินมันต้องมากกว่า
มันวิญญาณสาววายเข้าสิงอ่ะ
มันฮอปอะมันฮอปอะ
แบบเอ้ย
เล่นนะก็เป็นคนเล่น
เล่นอะไรของแกเนี่ยมันเขินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนถ่ายอะตอนถ่ายอะมันไม่เขินนะแต่ว่าตอนดูจริงๆอะมันแบบ มันมีมุมกล้องมีอะไรด้วยมันก็เลยแบบว่าทำไมมันถึงขนาดนั้นได้วะแบบว่าเออทำให้เราฮอปได้อะมันก็
<laughs> ใช่ใช่
อุ้ยเราดูเองเรายังพร้อมเลยใช่ปะ
แปลก ฮอปจริงตอนถ่ายไม่ฮอปตอนดูฮอป
จริงอะเนี่ย
อยากให้ดู EP 1อะเพราะว่ามันแบบ ซีนนั้นมันแบบสุดยอดจริงๆ
อืม
อืม
แล้วจังหวะเราฮอปในโรงอ่ะทุกคนเห็นหมดนะทุกคนเห็น
อืม ทุกคนเห็นหมด
ใช่เพราะว่ามี reaction พวกเราอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อยากจะเอา กล่อง ป๊อปคอร์นมาบังหน้า
มันเป็น digital footprint เลยนะ
เออ
จังหวะ
อยากจะเอาถังป๊อปคอร์นมาบังหน้าแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวโดนหยิกหลัง
แต่สนุกเมื่อวานสนุกมากผมชอบพวกเราชอบ
และ EP ต่อไป
ครับ
EP ต่อๆไปเหรอครับ เราจะไม่ spoil แต่ว่าเราจะบอกว่า EP 1อ่ะคือมันแบบดูเดือดขนาดนี้แล้ว EP ต่อไปแน่นอนว่ามันจะต้องแบบ
ครับ ดูเดือด
ยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า
ครับมีการชกต่อยเลือดตกยางออกครับ
แล้วซีนความรักก็จะแบบมากขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของทันกับคีนทุกคนก็จะได้เห็นมากขึ้นใช
ใช่ ใช่ครับ
่
ก็อาจจะมีการ ยกขันหมากไปสู่ขอคีนถึงที่บ้าน
ในชีวิตจริง
ในเอ้ยสินสอดเท่าไหร่ดีอะพี่
ถามเขา เขาดิ จะไม่ใช่
เมื่อวานผมเจอแม่พี่คีนด้วย เจอแม่พี่ไนท์ด้วยผมเขินเลย
พี่ไหน
ใช่
ฝากตัวเลยป้า ฝากตัวหรือยัง ฝากตัวหรือยัง
ฝากแล้วแต่ว่าไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวกลัวแม่เขารำคาญ
เมื่อวานคือแบบว่า
ไม่กล้าถามสิเราเท่าไหร่
ไม่เห็นเดินมาหาทางแม่เลยแบบว่าพอจะได้ถ่ายรูปก็แบบเดินแบบหนี
ก็เขินไงเดี๋ยวแม่มาเห็นว่าแบบลูกเขยเอ้ยไม่ใช่
อุ้ยอะไรนะ
เฮ้ย
เอ้ย
คุณพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวแม่มาเห็นว่าเพื่อนร่วมเอ้ย เพื่อนนักแสดงเนี่ยที่แสดงด้วยกันแบบว่าเขาแบบ
อ๋อ
ดูบองบองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วไนท์ถามแม่ไหมว่าแบบกันเนอร์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อแม่เขาก็
กันเนอร์นะไม่ใช่
คือให้กันนึกออกไปก่อนนะว่าแบบว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกคือแม่เขาก็บอกว่าแบบกันเนอร์เขาแบบหล่อมากแบบมีความมากดูแบบเป็นพระเอกมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ชมกับยายเพราะว่าเมื่อวานยายก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เมาว่าแบบพระเอกมันหล่อเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผ่าน
อะไรนะ
แกให้ผ่านไหมคะ
ทำไมต้องถามว่าให้ผ่านนะ มันแปลกๆอ่ะ
หมายถึงว่ากับเพื่อนร่วมงานเรา
อ๋อผ่าน
กับเพื่อนร่วมงานคนนี้
แล้ว ไหน คิดอะไร คิดอะไร
ไม่มีไม่ได้คิดมา
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่
เราเป็นได้คิดไหมคะ
คิดเฮ้ยไม่ไม่
อ๋อ อ๋อ
แหวนเพชรกี่กะรัตดีครับ
ไม่ทันแล้ว กี่กะลัดกี่กะลัด
กี่กะรัตดีครับ
อะไรเหรอครับ อย่าชงกันได้ไหมเดี๋ยวมัน
นี่ไม่ใช่บาริสต้าค่ะ
เออ
ชงมันเก่งมาก
แล้วเราขัดทำไมเป็นฝอยขัดหม้อเหรอ
เราต้องขัดไว้ก่อนขัดไว้
เออ
เดี๋ยวต้องมาไว้ก่อน
เดี๋ยวโป๊เนาะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ครับเป็นเพื่อนนักแสดงที่ดีต่อกันครับ
อนาคต
ครับเรื่องขยายความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ตอบแบบเวลาเลย
อ๋อเมื่อกี้ที่ถามว่าอะไรนะผมไม่ได้ฟัง ผมไม่ได้ฟัง
แต่หัวมีแค่เขาแหละรักเออเข้าใจ
เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรหรอ
พี่ไม่รู้พี่ลืมเขา อาจจะย้อนกลับไปถามเขาว่าโอกาสขยายความสัม
อ่าก็ ตอนนี้ ก็มากกว่าพี่น้องแต่ก็เป็น partner ที่ดีต่อกันเพราะว่า
ใช่มีอะไรก็คุยกัน
ใช่ เหมือนกันแบบมองหน้าพี่ไนท์ว่าเออพี่ไนท์ก็จะรู้ว่าแหละว่าการต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
โลโลโลพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นรู้รู้เออ
อ่าครับ
น้องเขาก็แบบน่ารักแบบว่าคอย take care คอยแบบ
ใช่
ใช่ดูแลเอาใจใส่ใช่
ครับ พี่ไนท์อยากได้อะไรอยากกินอะไรกันเนอร์ก็ไปซื้อมาให้
ใช่เลี้ยงชอบไปพาไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย
แล้วในซีรีส์เราบริการเขาดีแบบนี้หรือเปล่า
คือนี่แหละสาเหตุที่ผมต้องไปเลี้ยงเขาเพราะว่าในซีรีส์ผมทำรุนแรงกับเขาไปเยอะมาก
เรียกว่าแฟนๆต้องรอดูว่าคุณทำอะไรกับเขา
<laughs>
ใช
ไว้
ค่รับ
แล้วแฟนๆจะ
คุณอาจจะโดนหม่ำหมีผม
เออ
รุมว่าก็ได้
เรียกว่า
คุณจะฟ้องหม่ำหมี
ใช่ไหม
ใช่
อย่าด่ากันเนอร์เลยนะ
เหตุการณ์พวกเนี้ยได้ที่ไหน
อืม
ก็สามารถติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดแบบ ก่อนใครนะครับ
ทำไมเราใช้คำว่าเหตุการณ์ทำไมไม่ใช้ว่าซีรีส์
เหตุการณ์เนี่ย
เหตุการณ์
มันเป็นเหตุการณ์แบบเสมือนจริง
มันเป็นเหตุการณ์
โอเคโอเคเออ
ใช่ก็สามารถติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับได้ใน WeTV นะครับผมก็ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับผม
ครับผม ครับผม
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับได้ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับผม
เริ่มวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม
รายงานสดโดย
ครับ รายงานสดโดย gunnernatsakan นะครับรับบทเป็นทันครับ
รายงานโดย Nice Body Part ครับรับบทเป็นคีนครับ
ครับแล้ววันนี้พวกเราสองคนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ